นี่จ้าเห็ดผึ้งแช่แข็งของเราเอาออกมาแล้ว หั่นเรียบร้อยจ้ามีบวบบวบฝรั่ง มีหอมหัวแดงแล้วก็พริกหยวกจ้าพริกหยวกหอมหัวแดง ต้นหอมที่เราจะใส่เครื่องของเราจ้า จ้า อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานของเราหั่นไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ กะละมังหนึ่งจ้าส่วนหม้อของเราก็ อันนี้เป็นน้ำยานางจ้ะน้ำใบยานางใส่เข้าไปแล้วสอง สองกระปุกจ้ะเขาซื้อแบบกระปุกมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงอยู่ในครัวอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำแกงเห็ดผึ้งหวานแซ่บๆกินด้วยกันจ้าหม้อใหญ่ๆนี่เป็นหม้ออัน ที่เขาข้างใส่น้ำยานางไว้แล้วจ้ะ ใส่น้ำใบยานางเขาก็เตรียมเครื่อง ไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่เป็นอันเห็ดผึ้งของเรา มีตะไคร้มีเห็ดผึ้งมีไอ้บวบจ้ะ มีต้นหอมแล้วก็มีหัวหอมแดงแล้วก็ ไอ้พริกหยวกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่มีอันนั้นมื้อนี้บ่มีไอ้ ผักอีตูจ้ะ มื้อนี้บ่มีผักอีตูเนาะจ้ะเนาะบ่มีผักอีตูเฮาก็จะแซ่บเหมือนกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้จะแกงแบบ แซ่บๆซดน้ำร้อนๆแซ่บๆอร่อยเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดผึ้งหวานที่เฮาไปเก็บมาแล้วเอาเข้าตู้แข็งไว้นะจ๊ะหน้าบ่มีเฮาก็เอาออกมาเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปมาดูวิธีทำของฝรั่งฝั่งโขงเลยจ้าว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไป นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหม้อเฮาฮ้อนแล้วจ้ะ เฮาก็จะใส่ ตะไคร้ลงไปเลยจ้าตะไคร้ที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้าเนาะ ใส่ตะไคร้ลงไปน้ำยานางเฮาด้วยจ้ะอยู่ข้างในหั่นฮ้อนละ ใส่ตะไคร้ลงไป พริกเขาจะใส่เป็นพริกหยวกเอาจ้าที่กิ่งคันไผมักเผ็ดๆเอาพริกน้อยใส่อีกจ้ะ บางคนเพิ่นก็จะตำมันนั่นใส่เนาะจ้ะตำข้าวเบื่อใส่จ้ะตำข้าวเบื่อใส่ก็ได้แต่ฝรั่งฝั่งโขงบ่ใส่ข้าวเบื่อจ้ะมื้อนี้อยากให้มันเป็นน้ำจ้ะบ่อยากกินแข็งๆเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งฝั่งโขงก็เลยบ่ใส่อัน นี้ บ่ใส่ข้าวเบื่อแล้วก็เห็ดผึ้งจ้านี่เห็ดผึ้งที่เฮาเตรียมไว้ที่เฮาหั่นแล้วเรียบร้อยหม้อเฮาฮ้อนแล้วเด้อจ้ะ เอาเห็ดผึ้งลงไปต้มเลยที่เฮาเอาตะไคร้กับเห็ดผึ้งลงก่อนเพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาสิอยากต้มเห็ดผึ้งให้มันโดนๆจ้ะ มันแช่แข็งไว้แล้วเฮาก็อยากต้มโดนๆให้มันสุก คักๆนะจ้ะนี่ลงไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลงไปแล้วคุณ เห็ดผึ้งแช่แข็ง ถ้าเกิดเพิ่นเจอน้ำร้อนเพิ่นกระจายแคนโตเข่าเลยจ้ะเพิ่นจะเป็นแคนอันตั้นเข่างามเลยจ้ะ ก็จะเป็นเหมือนเห็ดที่เฮา เก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะตอนมันเอาออกจากซ่องแช่แข็งเพิ่นก็จะบ่งามจ้ะ ก็จะเป็นเละๆเพราะเพิ่นมาถึกน้ำร้อนจะโตเพิ่นจะแข็งเข่าแบบนี้จ้ะ จ้ะ ใส่เข้าไปแล้วเขาก็รอต้มไปเรื่อยๆจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆ จ้ะเฮาก็สิทำการปรุงเลยเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ ปรุงด้วยการใส่น้ำปลาร้าเข้าไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะน้ำปลาร้าของเรา นี่ สองจ้ะ มันแซ่บอยู่น้ำน้ำปลาร้านี่ล่ะจ้ะคัน แกงหน่อไม้โอ้แกงเห็ดบ่ใส่น้ำปลาร้าหลายก็บ่แซ่บจ้ะ ต้องใส่น้ำปลาร้าเยอะๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ชูรสลงไปจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะชูรส ไอ้รสดีจ้ะลงไป จ้ะ ทำการคนจ้ะ หม้อมันใหญ่จ้ะหม้อเฮาหน่วยบักใหญ่เลยมื้อนี้ หม้อพิเศษเลยจ้ะ หม้อพิเศษเลยบ่แม่นหม้อเฮ็ดกินธรรมดานี่จ้ะ ปรุงเรียบร้อยทำการลงไปเรา จะเอา นี่จ้ะ หอมแดงกับพริกหยวกลงไปจ้ะ หอมแดงของเฮา หอมแดงลงไป พริกหยวกลงไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าต้มลงไป นี่ ใกล้จะเต็มหม้อแล้วจ้ะหอมหอมกลิ่นปลาร้าห่วยห่วยขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่ ยังบ่ทันได้ใส่บักบวบอยู่สิเต็มหม้อแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า คนไปเรื่อยๆ แต่อันบ่ใส่ข้าวเบื่อกับแขนแล้วจ้ะเฮาเลยบ่ใส่ข้าวเบื่อนี่กะ ซดน้ำอ้อเจาะนะจ้ะแบบซดน้ำอ้อเจาะ จ้าวิธีแกงของฝรั่งฝั่งโขงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ปล่อยให้อันเครื่องเพิ่นสุกจักหน่อยจ้ะ เครื่องสุกไอ้จักหน่อยเฮาก็จังสิเอาบวบเอาหอมลงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เห็นบ่จ้ะเครื่องของเฮาที่ลงไป เมื่อกี้นี้อ่อนโตลงและจ้ะเฮาก็จะเอาบวบใส่เลยจ้ะเพิ่นอ่อนโตละ บวบลงไปเลย บวบฝรั่งจะลงไปเลย นี่ ทำการเต็มหม้อไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พอดีพอดีล้นล้นพอดีบ่หรือพอดีล้นล่ะนี่ ยังต้นหอมเด้อจ้ะ อืม หอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหอม หอมปลาร้าหินหินหอมต้นหอมหอมทุกอย่าง หอมเครื่องเน้นๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทิ้งไว้นี่บัดนี้ ทำการทิ้งไว้เลยจ้ะรอให้เพิ่นสุกเรียบร้อยจักหน่อยก็สิมาเอาหอมใส่จ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดือดคักเดือดแน่ละหม้อเฮาเบิ่งแน่ เดือดขึ้นมาจนล้นจ้ะ เฮาเอาต้นหอมใส่จ้ะบัดนี้ต้นหอมที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ ต้นหอมลงไปเลย เฮาบ่มีผักอีตูใส่ต้นหอมให้มันหอมๆจ้ะใส่ทั้งหัวหอมใส่ทั้งต้นหอม จะได้แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นบ่ เป็นตาแซ่บให้จ้ะ ปิดแก๊สเลยจ้ะใส่ต้นหอมละเฮาสิปิด แก๊สเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นสุกง่ายต้นหอมเดี๋ยวเพิ่นก็ยุบของเพิ่นเองจ้ะ จ้ะ อืม อันอย่างเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตักเสิร์ฟเลยทีนี้ โอ้คุณนะ เบิ่ง ออกอายหวนหวนเต็มจองเฮาเลยพุ่น พร้อมเสิร์ฟจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอมคักจ้ะ เครื่องครบเครื่องหลายหอมหอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอมหินหินเลยเครื่องเฮาครบ นี่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ร้อนๆออกอายหวนหวนเลยจ้าพุ่นน่ะ มาซิมดูซิมันจะแซ่บบ่ร้อนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ารับรองแซ่บแน่นอนจ้ะ ฮ้อนๆ อืมแซ่บคักจ้ะอืมพ่อแม่พี่น้องจ๋ามามามาสดร้อนร้อนแซ่บๆกับฝรั่งฝั่งโขงจ้าออกอายหวนหวนอยู่อืมสุดยอดอืมนัวได้ใจอืมนัวพอดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ากินแล้วบ่อยากวางบัดนี้บอกว่าซีมบ่อยากวางเลยอืมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากินแกงเห็ดหม้อใหญ่หม้อยักษ์แสนอร่อยของเรานะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บให้แซ่บมาจ้ะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกไอคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ฝรั่งฝั่งโขงมาตลอดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุก subscribe นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะฮักแหงแพงกันไปตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจิตซอยเซียซอยเบิงฝรั่งฝั่งโขงมาตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ